วันนี้จะมารีวิวเครื่องขุดหลุมครับ
สตาร์ทลองดูยัง จัดเลย
นี่ครับใบมันครับ
แม่นแม่
สองเครื่องหกนิ้วกับแปดนิ้วใช่ไหมนี่ใบแปดนิ้วเป็นใบหกนิ้วครับ นี่ครับ เดี๋ยวไปดูวิธีประกอบ
ซื้อตั้ง
เบนซินผสมกับน้ำมันอะไรนะ
หกขวดบ่กินจักขวด
น้ำมันเครื่อง
เอา ครับผม
เติมเลยครับ
เอาไม่มีกองเหรอ
อันนี้น้ำมันเครื่องผสมกับอะไรนะน้ำมันอะไรผสมกับอะไรนะ
สองที่ผสมกับ
อ๋อสองทีผสมกับน้ำมันครับ
น้ำมัน
อัตราส่วนเท่าไหร่นี่ จ้ำ อัตราส่วนเท่าไหร่ก็ ยี่สิบห้าหนึ่งอะไรยี่สิบห้าอะไรหนึ่ง ยี่สิบห้าต่อหนึ่งครับ เติมนะครับ
เติมไม่ต้องมากครับลองเครื่องเฉยๆครับ
ไม่ต้องมากลองเครื่องลองเครื่อง ทดสอบใบพ่ออุ๋งอิงครับอุ๋งอิง Channel ฝากติดตามด้วยครับทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่าง
ครับครับ แบบแรกนี้ก็
<laughs> search หาชื่อไม่เจอเลย
แยกน้ำมันก่อนนะครับแยกน้ำมัน
แล้วก็เติมน้ำมันไปแล้วก็แยกน้ำมันนะครับนี่ครับ
โอเค
จุ่มใสๆนะครับจึ๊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 บ สตาร์ททีเดียวติดเลยนะครับนี่ เฮ้ย โอเคครับ
เอาหัวแยกมา
ประกอบหัวครับ ถอดสลักออก อยากเข้าไปรู ให้มันรูออกมา สลัก
ล็อกด้วย
ใส่แหวน
ปินล็อก
ดินล็อก ยึบยึบ
โอเคครับ
ลองดูครับหนึ่งหลุม
ตายง่ายมากครับ
ว้าย
ดีมากครับ
โอ้โหเชื่อมาก เจาะไวด้วย เจ๋วเจ๋วครับ มาเทสกันดู เปิดแล้ว ควานมีควานด้วย โอเค